ส่งงาน Pajero Sport นะครับ ตัวนี้ Pajero Sport 2015 ถึง 18 ลูกค้า request นะครับ ต้องการ แต่ง Kevlar หน้าดำนะครับ ลูกค้าไปติดสติกเกอร์นะครับมานะครับ ก็ ถามว่าทำได้ไหมนะครับ CK การช่างอยุธยานะครับรังสรรค์แต่งเติมเสริมหล่อให้นะครับ ของเดิมนะครับ ติดสติกเกอร์นะครับ ก็จะเป็น สติกเกอร์กรอบนะครับ พองนะครับ แล้วก็เริ่มลอกเริ่มล่องนะเริ่มแตกนะครับ CK การช่างรังสรรค์แต่งเติมเสริมหล่อ Kevlar by CK การช่างอยุธยานะครับ ดูเพลินๆนะครับ ชิ้นส่วนต่างๆ ชิ้นส่วนกระจังโครเมียมตัว C ครอบไฟตัดหมอก ตาโลโก้ แต่งเติมเสริมหล่อ เพิ่มเติมความหล่อหล่อกว่าใคร หล่อไม่เหมือนใครนี่ครับ หนวดแดงนะครับ ตาโลโก้เคลือบ Kevlar by CK การช่างตัวนี้นะครับ หมองถลอกลอกซีดมาจากไหน ของเดิมนะครับ มาช้ามาเร็ว เป็นช้าเป็นเร็ว CK การช่างเอาอยู่นะครับ ย้ำนะครับ CK การช่าง ชุดนี้นะครับ มีของพร้อมติดตั้ง หล่อไม่ต้องรอนานติดตั้งใช้เวลาไม่นานเมียไม่โทรตามก็ได้กลับบ้านแล้ว ของแท้เคลือบ Kevlar หน้าดำทำดุ รถสีขาวตัด Kevlar โทนดำเข้ากันช่างลงตัว ทุกซอกทุกมุม คุณไม่หลอกดาว CK การช่างอยุธยานะครับ นี่นะครับ มุมหล่อๆหล่อๆเพลินๆนะครับกับ CK การช่างอยุธยา ทุกซอกทุกมุมนะครับ คุณไม่หลอกดาวแน่นอนครับ CK การช่างอยุธยานะครับ เราไม่ขายอาชีพด้วยความมักง่ายนะครับ ชิ้นส่วนหน้าดำทำดุ ตอบโจทย์ทุกปัญหาคาเดียวจบ CK การช่างอยุธยานะครับ มุมหล่อๆนะครับ หลังจาก ติดตั้งเสร็จนะครับ ถ่ายรูปหล่อๆมุมหล่อๆนะครับ มุมสูงมุมต่ำนะครับ กับ CK การช่างนะครับ เก็บภาพบรรยากาศสวยๆงามๆนะครับ ไว้เป็นที่ระลึกนะครับ ตัวนี้ตาโลโก้นะครับ ของแท้ศูนย์นะครับ กระจกแก้วตัวที่มีเซ็นเซอร์นะครับ แต่งเติมเสริมหล่อ Kevlar โทนดำนะครับ ต้องการหนวดดำหนวดแดงนะครับ ต้องการชิ้นส่วนตรงไหนสีไหนนะครับ ของแท้เดิม สีเดิมศูนย์นะครับ มีของพร้อมติดตั้งทั้งหมดนะครับ ตัวนี้เป็นตาโลโก้ แล้วก็ชิ้นส่วนกระตังนะครับทำสี liner นะครับ แข็งแรงโป๊กๆนะครับ แข็งแรงคงทนยิ่งยิ่งขึ้นนะครับ พอดี ทางร้านก็มีของเข้าใหม่พอดีนะครับ ตัวนี้เป็นกระจก ตาโลโก้แท้นะครับ ตัวมีเซ็นเซอร์นะครับ ของเดิมเบิกศูนย์นะครับ ตัวนี้ 5,800 up ถึง 6,000 ปลายนะครับ 6,500 ได้นะครับ CK การช่างนะครับ มีของพร้อมติดตั้งรอๆโดนๆนะครับรอไม่ต้องรอนานติดตั้งใช้เวลาไม่นานเมียไม่โทรตามก็ได้กลับบ้านแล้วนะครับ นี่นะครับ ชิ้นส่วน กระจังตาโลโก้ชุดนี้นะครับ มีของพร้อมติดตั้งเลยนะครับรอไม่ต้องรอนาน ติดตั้งใช้เวลาไม่นานเมียไม่โทรตามก็ได้กลับบ้านแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ ชุดนี้นะครับมีของหล่อๆนะครับ พร้อมติดตั้งเลยนะครับ นี่นะครับ ชุดนี้นะครับ เพิ่มเติมเสริมหล่อเพิ่มเติมเป็นสี liner เข้าไปนะครับหล่อกว่าเดิมนะครับ เพิ่มเติมคือความ คงทนยิ่งยิ่งขึ้นนะครับ by CK การช่างนะครับ ต้องการ step ไหนจัดหนักจัดเต็มขนาดไหน CK การช่าง อยุธยานะครับ หล่อๆมีของพร้อมติดตั้งเลยนะครับ หล่อไม่ต้องรอนานนะครับ ผู้จัดการถอดประกอบติดตั้งให้ทุกขั้นตอนนะครับ ดูแลการผลิตการประกอบทุกขั้นตอนนะครับ ตรวจเช็คตรวจสอบก่อนส่งมอบลูกค้านะครับ CK การช่างนะครับ เป็นร้านเคลือบลายไม้ลายเคฟล่านะครับ ประสบการณ์การทำงานกับค่ายรถยนต์นะครับ มากกว่า 20 ปีการันตีคุณภาพนะครับ ขั้นตอนการทำเหนือกว่าระบบโรงงาน 2-3 ขั้นตอนนะครับ เข้ามาสัมผัสดูได้นะครับทำไมถึงกล้าการันตีและประกันตลอดใช้งานนะครับ อุปกรณ์เสริมนะครับ ฝาค้ำโช้คนะครับ ลูกค้า ชำรุดนะครับ CK การช่างมีของพร้อมติดตั้งให้เลยนะครับ เป็นร้าน ขายอะไรนะครับ ต่างๆของมิตซูอยู่แล้วนะครับ มีของพร้อมติดตั้งเลยนะครับ ต้องการหล่อแบบไหนนะครับหล่อสไตล์ไหนนะครับ CK การช่าง ยินดีให้บริการนะครับ เป็นแนวทางความหล่อนะครับ เราไม่ขายอาชีพด้วยความมักง่าย สวัสดีครับ